สวัสดีครับในวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการบันทึก และก็สร้างโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าไปในระบบ Policy tracking นะครับของเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครครับ การใช้งานก็เช่นเดียวกันครับ เรา เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล policy dot bangkok dot go dot th นะครับ ในเบื้องต้นนะครับในการทำงานกับระบบนี้นะครับ ผู้ใช้งานนะครับผู้ใช้งานต้องล็อกอินเข้าไปในระบบก่อนนะครับตามสิทธิ์ที่ได้งานนะครับ พอล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับป้อน username password แล้วเนี่ยนะครับตัวระบบเองก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับพร้อมกับแสดงเมนูนะครับ ในการบันทึกโครงการเข้าไปในระบบ Policy tracking ของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนะครับเข้าไปที่เมนูที่ สองจุดหนึ่ง ครับ บันทึกโครงการกิจกรรมนะครับหลังจากนั้นตัวระบบเองก็จะเปิด รายละเอียดขึ้นมาให้นะครับเราสามารถที่จะ ตรวจสอบดูว่าหน่วยงานที่เราสังกัด อยู่นะครับ มีโครงการอะไรบ้างนะครับพอเราคลิกไปที่เมนูบันทึกโครงการนะครับตัวระบบก็จะเปิดแบบฟอร์มนะครับหลังจากนั้นเราก็ป้อนรายละเอียดนะครับประมาณสักสิบรายการนะครับในระบบนะครับโดยที่จะป้อนในส่วนที่เป็นหน่วยงานที่เราสังกัดนะครับ ในส่วนของงบประมาณนะครับในส่วนที่ประเภทของโครงการนะครับ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญนะครับก็คือช่องที่เป็น ดอกจันสีแดงทุกช่องเนี่ยจะต้องมีการป้อนข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะครับระบบถึงจะอนุญาตให้บันทึก โครงการหรือว่าเอารายละเอียดชุดนี้เข้าไปใน ฐานข้อมูลหลักนะครับ ตอนนี้เราลองทดสอบป้อนข้อมูลโครงการเข้าไปในในระบบครับเป็นกิจกรรมตรวจสอบ ประเมินผลการปฏิบัติราชการของคณะกรรมการ กรุงเทพมหานครนะครับเราก็คีย์รายละเอียดลงไปนะครับส่วนนี้สิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือจะต้องเป็นโครงการกิจกรรมที่อยู่ในแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานนะครับเราถึงจะต้องบันทึกเข้าไปในระบบ Policy tracking นะครับ รายละเอียดของโครงการนะครับบันทึกให้ถูกต้องครบถ้วนโครงการที่ได้รับงบประมาณตามข้อบัญญัตินะครับชื่อโครงการจะต้องสอดคล้องหรือว่าตรงกันกับ กับชื่อที่ได้รับตามข้อบัญญัตินะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูในส่วนของงบประมาณครับว่าเราได้รับงบประมาณไหมนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในสถานะของโครงการนี้ว่าเป็นโครงการที่นะครับ เริ่มต้นดำเนินการหรือยังนะครับ ในเรื่องของวัตถุประสงค์เป้าหมายครับ เราอยากให้ทุกหน่วยงานนะครับบันทึกวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายของโครงการเข้าไปในระบบให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลหรือว่าผู้ตรวจประเมินนี่นะครับจะทำการตรวจสอบ รายละเอียดนะครับและจะทำการยืนยันข้อมูลว่ามีความถูกต้องครบถ้วนไหมนะครับท่านถึงจะได้คะแนนการประเมิน ในส่วนของการบันทึกโครงการเข้าไปในระบบส่วนนี้ครับหลังจากเราบันทึกวัตถุประสงค์เป้าหมายเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับสิ่งต่อไปเราก็ต้องแนบไฟล์ โครงการเข้าไปในระบบนะครับว่า ไฟล์ที่เราจะต้องแนบนะครับเป็นไฟล์ที่ได้รับอนุมัติจากผู้บริหารเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดที่ปุ่มบันทึกโครงการนะครับพอเราป้อนรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับเราก็บันทึกที่ปุ่มโครง ตัว ระบบเองก็จะบันทึกโครงการต่างๆเข้าไว้ในฐานข้อมูลของกรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันในหน่วยงานของสำนักยุทธศาสตร์ที่เราล็อกอินเข้ามานะครับมี ห้าสิบสาม โครงการครับ เราสามารถที่จะกรองข้อมูลว่านะครับปัจจุบันเนี่ยตัวระบบแสดงข้อมูลทั้งปี หกเจ็ด และก็ หกแปด นะครับถ้าเราต้องการดูข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นเราสามารถที่จะคีย์คำว่าเข้าไปในช่องคำค้นนะครับแล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับตัวระบบก็จะกรองข้อมูลให้เห็นเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผล นะครับ ครับสำหรับตัวการใช้งานระบบในส่วนของการบันทึกโครงการ เข้าไปในระบบ Policy tracking ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็จะมีขั้นตอนการทำงานคร่าวๆอย่างที่นำเสนอทุกท่านไปนะครับ สามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วน ของการบันทึกโครงการก็จะขออนุญาตจบ รายละเอียดไว้ แค่นี้ครับแล้วก็พบกันในคลิปถัดไปครับ